สวัสดีครับ ผม bestpoise ครับ วันนี้เบสจะพามาชมรถ Lowrider S ปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบสด้วยครับ โอเคครับ เครื่องยนต์ของ Lowrider S นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า จะได้เครื่อง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด cubic High Output ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบครับ เครื่องจะเป็นเครื่องดำนะครับ สลับสีโครม ปีนี้สิ่งที่เปลี่ยนจากปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นชุดนี้ครับ เปลี่ยนใหม่แล้วก็ให้โลโก้ที่เป็นตัว Performance Performance Red นะครับ Performance Red พักเท้าจะเป็นพักเท้าระหว่าง Middle Control แล้วก็ Forward Control นะครับ จะอยู่ช่วงกลางๆ คนที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า ก็สามารถขับได้แบบง่ายๆเลยครับ ชุดขับเคลื่อนจะให้เป็นชุดขับเคลื่อนเกียร์ หก สปีดมานะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี แล้วก็ให้แฟริ่งขนาดเล็กมาด้วยนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวด้านหน้าจะเป็น lane smoke นะครับ สีส้มสวยงามมาก โช้คจะเป็นโช้ค upside down นะครับ แล้วก็ให้คาลิเปอร์มาซ้ายขวาเลย เป็นคาลิเปอร์คู่นะครับ ล้อหน้าสีดำขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รถปีนี้ยังเป็นรถที่ระบายความร้อนด้วย oil อยู่นะครับ ถังน้ำมันจะเป็นถังน้ำมันสีดำแล้วก็คาดสีดำด้านให้โลโก้ Harley-Davidson สีแดงมานะครับ ขนาดถังน้ำมัน สิบแปดจุดเก้า ลิตรครับ เพียงพอต่อการใช้งานในเมืองและก็เดินทางไกล ตัวควบคุมสวิตช์นะครับ เปลี่ยนใหม่จากปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะเป็นการสตาร์ทแบบครั้งเดียวได้แล้ว แล้วก็ดับเครื่องตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Traction Control นะครับ ไฟฉุกเฉิน ตัวปี สองพันยี่สิบห้า จะให้โหมดการขับขี่มาด้วยนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไอคอนจะอยู่ด้านหน้าเลย ถ้าเรากดคำว่าโหมดหนึ่งครั้งนะครับ เริ่มต้นจะเป็นโหมด road นะครับ สปอร์ต แล้วก็เลนครับ นี่ก็เป็นวัดรอบอตัววัดความเร็วนะครับ เป็นอนาล็อก แล้วก็จะบอกไมล์ trip A trip B น้ำมันในถังครับ นาฬิกา แล้วก็รอบเครื่องครับผม ส่วนฝั่งด้านซ้ายก็จะมีตัวสัญลักษณ์นะครับ ไว้กดดู trip A trip B แล้วก็มี Cruise Control นะครับ ไฟเลี้ยว แล้วก็แต่ เบาะนั่งครับก็จะเป็นเบาะเดี่ยว นั่งได้คนเดียวนะครับ แต่ว่าสามารถซื้อเพิ่มหรือเปลี่ยนเป็นเบาะคู่ได้ ตัวนี้ก็ยังไม่มีพักเท้ามาให้นะครับ แต่ว่าเราสามารถซื้อเพิ่มได้ ส่วนฝาเดอร์บี้ตัวนี้ก็แจ้งมาเลยครับ เป็น หนึ่งหนึ่งเจ็ด Performance Red แล้วก็เขียนว่า High Output นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวท้ายก็เป็น Rain Smoke ครับ แอล อี ดี แล้วก็ไฟท้ายแบบใหม่ ครับ ส่วนล้อหลังก็ยังเป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วเหมือนเดิมนะครับ รถปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าทำออกมาสวยมากๆครับ แล้วก็ท่อไอเสียจะเป็นท่อ สองออกหนึ่งนะครับ เดิมจากโรงงานมาเลย นี่ครับ ส่วนราคานะครับ ราคาตอนนี้ยังไม่เปิดเป็นทางการ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดหรือว่าพี่ๆอยากได้ข้อมูลตัวนี้เพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์เข้ามาก็ได้ครับ หรือว่า inbox มาก็ได้ โอเค ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนจบคลิป อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เบสด้วยนะครับ ต้องการให้เบสพาชมรถรุ่นไหนต่อไปก็แจ้งเข้ามาได้ที่คอมเมนต์หรือว่า inbox เข้ามาได้เลยครับผม ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ